สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูใสนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วย เติบใหญ่เพราะเมล็ดข้าว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูใสไปได้เลยค่ะ สำหรับหน่วย เติบใหญ่เพราะเมล็ดข้าวนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชนิดของข้าว ขั้นตอนวิธีการทำนา ประโยชน์ อาหารที่ทำจากข้าว ประเพณีเกี่ยวกับข้าว การทำข้าวไปประกอบอาหารต่างๆนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ชนิดของข้าว สาระสำคัญคือ บอกชนิดของข้าว เราไปดูกันเลยนะคะ ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสวย และข้าวเหนียวค่ะ นอกจากข้าวที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้ว เด็กๆรู้จักข้าวอะไรอีกคะ ก็จะมีข้าวเหนียวดำใช่ไหมคะ ข้าวกล้อง ข้าวมีหลากหลายชนิดมากนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ เรื่องที่สอง ขั้นตอนการทำนา สาระสำคัญ บอกขั้นตอนการทำนาได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากชาวนาก็จะไถนาเพื่อเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวนะคะ หลังจากนั้นชาวนาก็จะทำการปลูกข้าว เรียกว่าดำนา เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มที่ ชาวนาก็จะมีการเก็บเกี่ยวข้าว นี่เป็นขั้นตอนการทำนาเข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ชาวนาเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ มีความสำคัญมากๆนะคะเด็กๆ เรื่องที่สาม ประโยชน์ อาหารที่ทำมาจากข้าว ข้าวมีประโยชน์มากๆนะคะเด็กๆ สามารถนำมาทำเป็นอาหารทั้งคาวและหวานได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ขนมต่างๆ หรือจะนำมาแปรรูปเป็นขนมจีน หรือก๋วยเตี๋ยว อร่อยมากๆเลยนะคะ แถมยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง เรื่องที่สี่ ประเพณีเกี่ยวกับข้าว สาระที่ควรรู้ บอกประเพณีเกี่ยวกับข้าวได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ชาวนาเมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าว ชาวนาก็จะไปช่วยกันเก็บเกี่ยวนะคะ เมื่อเสร็จจากการเกี่ยวข้าว ชาวนาก็จะมีพิธีเรียกขวัญข้าวนะคะเด็กๆ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานนะคะ เรื่องที่ห้า การนำข้าวมาประกอบอาหารค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะนำเสนอการทำขนมบัวลอยนะคะ ซึ่งมีวิธีการทำง่ายมากค่ะ ไหนใครอยากลองทำแล้ว ยกมือขึ้นเลย ถ้าเด็กๆได้มาอยู่ศูนย์กับคุณครู คุณครูจะพาเด็กๆทำขนมกันนะคะ สุดท้ายแล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจ และทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย